สวัสดีครับ
แห้ง
อาจารย์วันนี้เบิ้ลรอบสองนะครับท่านผู้ชม รอบแรก เช้าครับนี่รอบบ่ายครับแดดร้อนเปรี้ยงๆเลยครับท่านผู้ชม
พลังกระทิงแดง
ใช่ครับ
อัดเมื่อเช้ามา
ได้ไก่ปลามาครับ มาซื้อมาตวง ไก่ไอ้โต้งครับได้ไก่ปลาครับก็เลยต้องขึ้นมะพร้าว
ลบก่อน
หาไปแกงไก่ปลาก่อน จะได้สักกิโลก็มาชมกันนะท่านผู้ชม รับชมกันครับ อันนี้ข้าวนี่วะ ข้าว
ข้าวไง
อืม
ไม่ใช่หญ้าข้าวนะเป็นไง
ข้าวกำลังเพิ่งขึ้น อีตอนนั้นอีตอนนั้นอีตอนนั้นเยอะ
แห้งแห้งเลย
อีตอนนั้นนั่นแสดงว่าเรามาเร็ว
มาเร็วไปหน่อย
อืมแล้วถ้าปล่อยน้ำเข้านาสบายเลย
แห้งแหวก
อืม อืมอืมวันนี้ฮิตด้วย จานกู ธรรมดานี่โอ้โอ้โอ้ยกลับแล้ว
แรงแรงไม่แรง
เวลาแรงดีต้องรีบก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้แรงไม่ดียุ่งเลย เขาเป็นบางวัน แก้เรื่องผิดไปเลยให้ต่อเสร็จนี้เลย แรงดีต้องให้ส่งส่งไว้ ขนาดเมื่อเช้าส่งเอาไม่อยู่
ไม่พอแรง
อืม
แต่นี่มันไม่พอ
ไม่พอ
นี่โอ้
นี่ต้องให้ไปเจอตรงตะนุ้ย แรงดีอย่างนี้ อืม
นี่ โอ้ลงนะ
อืมหมดยอดกันเลยครับท่านผู้ชม
น้ำสะเทือน แค่นี้ไม่พอแรงแล้ว
อืมไม่พอแรงต้นนี้ดกประจำเลยมันใกล้ห้องน้ำอ่ะ
อ๋อไม่ได้ปุ๋ย
ได้ปุย
ปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยดี
ปุยดีใกล้ห้องน้ำดกโอ้โห
อืมได้ปุ๋ยตลอด
ก็ตอนนั้นลูกหมดยอดไปเที่ยวจำได้ปะ
ใช่
วันนี้ขึ้นหมดยอดเลยนะเที่ยวก่อนหนูนะที่มาที่แรกอ่ะ
หมด แล้วก็มาเรื่อยๆก็มีอีกก็มี
พอมาอีกเที่ยวมาอีกเที่ยวก็มีอีก มาที่นี้ก็มีอีก
ก็มีอีก
อืม
แม่บอกแล้วได้ปุ๋ยดี
อืม
ได้ปุ๋ยได้ปุ๋ย
อืม อาจารย์ก็เลยลงมาแล้วครับ ไม่ดูดยางมาด้วยนะ จุดบุพันบุพันพันกันมันไปจากแล้วก็ดูดไล่ลงมาเลย โชว์หน่อย
โอ้โห
พวกงงอีก
ยังไงโอบยังจะกอดน้องเหรอ
อือหือแน่นอึดเลยครับ
โอ้โห
ถ้ากอดไม่แน่นนี่กลัวท่าปากไม่เหลือ
ไม่เหลือปรืดไปเลย
<laughs>
รูดไปเลย ไม่ได้เลย
ครับอาจารย์ก็ถึงคนอย่างปลอดภัยครับ อ่า สวัสดีครับ